สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยเอาเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยว DC เจ็ดสิบ มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นตัวอาสีส้มเด้อค่ะ จะใส่รางน้ำหนาซีเป็นโตคัสซี่แล้วก็ใส่รางน้ำทั้งเบิดเลยเด้อค่ะ คันนี้สเปคอ่าพื้นที่การใช้งานกว้างอยู่ที่ สอง เมตรเด้อค่ะยาว สี่ เมตรห้าสิบสำหรับขึ้นเทรสำหรับขึ้นรถเกี่ยว DC เจ็ดสิบนะจ๊ะถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง จ้า
ย่ำ
ยาว สี่ เมตรห้าสิบ แล้วก็ท้าย slope ให้อีกห้าสิบเซนค่ะ แล้วก็จะได้ปีนขึ้นง่ายๆ แข็งแรงแน่นอนรุ่นนี้ก็เฮ็ดอ่าดีไซน์สำหรับ DC เจ็ดสิบ นะคะ ถ้าเกิด DC หนึ่งศูนย์แปด แล้วก็ DC หนึ่งสองศูนย์ แล้วก็จะใหญ่กว่านี้โครงสร้างก็จะอ่าหนากว่านี้ค่ะ ตามน้ำหนักของรถเกี่ยว เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวก็มีหลายสีค่ะ
บ่มีหยังแถมให้ที
ถ้าลูกค้ามักสีใดก็สามารถสั่งได้
เนี่ย รอบที่แล้วคือแถมว่าติ๊กนอกติ๊กน้ำรอบนี้โอ้ย
คัน อ่า คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะจ๊ะใส่รถเกี่ยว
ไปยีรังรถนี่เราเอามาเราไปอีกหลัง อ๋อมีสี่สี่สี่ตัวเลยครับ ครับผมมาแม่ครับผม ทีมงานกี่กี่กี่คนมั้ง ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงบ่ายช่างบอยจะไปส่งกระบะปลูกมันลูกค้าอยู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ แล้วก็จะไปส่งอยู่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาจ้า